ผู้เช่าทิ้งห้องเสียหายปัญหาอยู่ที่ใครนายหน้าหรือเจ้าของ ด้วยความสัตย์จริงก็ต้องอยู่ที่เจ้าของนะครับนายหน้าที่เขาหาคนเช่ามาให้เราปกติแล้วหาคนเช่ามาให้ทำสัญญาเสร็จจริงๆแล้วถือว่าหมดหน้าที่พอผู้เช่าทิ้งไปก็คือเจ้าของถือว่ายึดเงินประกันไปแล้วนี่คุณก็รับผิดชอบไปสิแต่พัดก็เข้าใจเช่นกันในแง่ของเจ้าของว่าบางทีฉันยังไม่รู้เบอร์โทรศัพท์คนเช่าด้วยซ้ำยังไม่เคยคุยเลยอาจจะอยู่ในไลน์กลุ่มอาจจะเห็นหน้าผู้เช่าครั้งสองครั้งไม่รู้จะจัดการยังไงเจอผู้เช่าหายไปกลางทางบางทีเจอห้องพังด้วยเนี่ยก็ช็อกไปพัดเข้าใจเป็นอย่างยิ่งนะครับจริงๆแล้วในต่างประเทศมันจะมีบริการที่เรียกว่า PropertyManagement ก็คือการดูแลบริหารทรัพย์สินให้เช่านี่แหละครับซึ่งก็เป็นบริการเดียวกับที่บริษัทพัฒเนี่ยนำมาเสนอสู่นักลงทุนรายย่อยบริการนี้จะตอบโจทย์มากกว่านายหน้าทั่วไปนิดนึงตรงที่ว่าเราจะเน้นดูแลหลังจากที่ผู้เช่าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วบริการ PropertyManagement เนี่ยค่อนข้างปิดเพนเรื่องผู้เช่าทิ้งห้องไปแล้วมีความเสียหายแล้วต้องมาเกี่ยงกันรับผิดชอบนะครับคำตอบก็คือ property manager นี่แหละจะเป็นคนรับผิดชอบดูแลประสานงานให้หมดในฐานะ PropertyManagement ที่ดูแลมามากกว่า ห้าสิบ ยูนิตเนี่ยการเจรจาการผ่อนปรนการดูแลของเราเนี่ยยังไม่เคยมีเคสไหนนะครับที่ผู้เช่าผิดใจหรือว่ามีทะเลาะเบาะแว้งหรือแกล้งกันจนกระทั่งทำให้เกิดความเสียหายมากขนาดนั้นที่เกินเงินประกันทั้งหมดแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะ cover อยู่ในเงินประกันพอมัน cover เนี่ยเรายัง offer บริการมาซ่อมแซมมาดูแลให้เพื่อเตรียมสำหรับผู้เช่าคนถัดไปได้โดยที่เจ้าของไม่ต้องกระดิกนิ้วเลยครับผมถ้าทางเจ้าของอยากจะปิดความเสี่ยงในเรื่องแบบนี้นะครับพัดก็ฝากบริการ PropertyManagement ของ Steadfast Real Estate ทีมพัดนี้ไว้พิจารณาด้วยครับขอบคุณมากครับ